ความสุขไม่ใช่การรอให้ปัญหาหายไป แต่คือการเลือกมองหาสิ่งดีๆ ท่ามกลางปัญหานั้น สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่พอดแคสต์จุดประกายความคิด วันนี้ผมอยากชวนพูดคุยกันเรื่องที่ผมเชื่อว่าลึกที่สุด และทรงพลังที่สุดในการเปลี่ยนชีวิตของเรา นั่นก็คือการเลือกที่จะมีความสุข และการฝึกพลังความคิดบวก ใช่แล้วครับ ฟังดูเหมือนง่าย แต่จริงๆแล้วนี่คือการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดในชีวิต ที่ใครหลายคนมองข้ามไป เราอาจคิดว่าความสุขต้องรอให้ทุกอย่างในชีวิตลงตัวก่อน บ้าน รถ เงิน งานหรือความรักต้องพร้อม แต่จริงๆ แล้วความสุขไม่ได้เริ่มที่สิ่งภายนอก มันเริ่มที่สิ่งภายในตัวเรา วันนี้ผมจะพาคุณค่อยๆ เดินทางผ่าน 5 หัวข้อหลักที่ลึกซึ้งมากๆ การตัดสินใจที่จะมีความสุขไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น การพัฒนาตัวเองด้วยความมุ่งมั่นและความเชื่อมั่น การเปลี่ยนแปลงความคิดและตั้งเป้าหมายชีวิต บทเรียนจากหนังสือ The Power of Positive Thinking เทคนิคการแก้ปัญหาและการรับมือกับความเจ็บปวด และแน่นอนครับ ผมจะใส่กรณีศึกษาเรื่องเล่าและคำถามชวนคิด ที่อยากให้คุณหยุดฟังแล้วถามตัวเองไปพร้อมๆกันด้วย 1. การตัดสินใจที่สำคัญที่สุดในชีวิต ฉันจะเลือกมีความสุข คุณเคยไหมครับ วันที่ตื่นมาแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันผิดไปหมด งานไม่เป็นไปตามที่หวัง ความสัมพันธ์ตึงเครียด เงินในบัญชีก็ใกล้หมด แล้วเรารู้สึกว่าชีวิตมันกำลังพังลงตรงหน้า แต่คำถามคือ แล้วเรายังเลือกที่จะหาความสุขเล็กๆ ได้หรือเปล่า ผมจำได้เลยว่าครั้งหนึ่งในชีวิต ผมเคยไม่มีบ้านอยู่ต้องนอนข้างถนน มีแค่เสื้อผ้าไม่กี่ชุด และความสัมพันธ์กับครอบครัวก็แย่ แต่สิ่งที่ผมทำตอนนั้นไม่ใช่การโทษโชคชะตา ผมเลือกที่จะพูดกับตัวเองว่า สักวันหนึ่ง ฉันจะผ่านตรงนี้ไป หลายคนอาจมองว่าการคิดบวกมันเป็นเรื่องเพ้อฝัน แต่จริงๆแล้วมันคือการควบคุมกลไกภายในใจเรา ความกลัว ความโกรธ ความผิดหวัง ล้วนเป็นเพียงอารมณ์ชั่วคราว มันไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดชีวิต ความสุขไม่ใช่การรอให้ปัญหาหายไป แต่คือการเลือกมองหาสิ่งดีๆ ท่ามกลางปัญหานั้น กรณีศึกษาเล็กๆ มีนักจิตวิทยาที่เคยทำการทดลองกับผู้ป่วยโรคซึมเศร้า พวกเขาให้ผู้ป่วยเขียน 3 สิ่งที่รู้สึกขอบคุณ ทุกวันติดต่อกัน 30 วัน ผลคือกว่า 70% ของผู้ป่วยรายงานว่า ความรู้สึกสิ้นหวังลดลง และเริ่มมองโลกในแง่ดีขึ้น ทั้งที่ปัญหาในชีวิตจริงของพวกเขายังเหมือนเดิม นั่นแหละครับ พลังของการเลือกที่จะโฟกัสสิ่งดีๆ แล้ววันนี้ถ้าผมถามว่าสิ่งหนึ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในชีวิตตอนนี้คืออะไร คุณจะตอบว่าอะไรครับ 2. การพัฒนาตัวเอง ความมุ่งมั่น ความอดทน และการเชื่อมั่นในตัวเอง ความสามารถพิเศษหรือของขวัญที่ติดตัวมาไม่ได้มีค่าอะไรเลย ถ้าเราไม่พัฒนา มีหลายครั้งที่เราเห็นคนที่ไม่ได้เก่งที่สุด แต่เขากลายเป็นคนประสบความสำเร็จที่สุด นั่นเพราะเขาเชื่อมั่นในตัวเองมากพอที่จะพัฒนาและมุ่งมั่นที่จะไม่หยุด ผมอยากให้คุณลองนึกภาพตามนี้ครับ เด็กคนหนึ่งร้องเพลงไม่เก่งเลย แต่เขารักที่จะร้อง เขาซ้อมทุกวัน โดนล้อ โดนหัวเราะ แต่เขาไม่หยุด จนในที่สุดเขาได้เป็นนักร้องที่คนทั้งโลกชื่นชม สิ่งที่ทำให้เขามาได้ไกลไม่ใช่พรสวรรค์ แต่คือพรแสวง ความอดทน และการเชื่อมั่นในตัวเอง เรื่องจริงจากชีวิต ผมเคยไม่ชอบออกกำลังกายเลย วิ่งแค่ 5 นาทีก็หอบเหนื่อยและยอมแพ้ แต่พอวันหนึ่ง หมอบอกว่า ถ้าไม่เริ่มดูแลตัวเอง คุณอาจป่วยหนักในอนาคต ตอนนั้นผมตัดสินใจว่าจะไม่ยอมแพ้อีกแล้ว ผมเริ่มวิ่งทีละนิด วันละ 10 นาที 20 นาที จนวันนี้ผมสามารถวิ่งมาราธอนได้ มันทำให้ผมเรียนรู้ว่าการมีโอกาสอีกครั้งในชีวิต คุ้มค่ากว่าการยอมแพ้ อะไรคือสิ่งที่คุณเคยอยากทำแต่หยุดเพราะมันยากเกินไป แล้วถ้าคุณลองอีกครั้ง คุณจะให้โอกาสตัวเองได้ไหมครับ 3. การเปลี่ยนแปลงความคิดและตั้งเป้าหมายชีวิต สิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การทำให้สำเร็จ แต่คือการเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราได้จริง ๆ หลายครั้งเราติดอยู่ในโซนสบาย เพราะมันปลอดภัย แต่ความสบายก็คือการหยุดนิ่ง ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่แตกต่าง คุณต้องกล้าที่จะทำสิ่งที่แตกต่าง ลองตั้งเป้าหมายที่ใหญ่พอที่จะทำให้คุณรู้สึกกลัว แต่ตื่นเต้นไปพร้อมๆกัน เพราะนั่นแหละครับ คือสัญญาณว่าคุณกำลังจะเติบโต ประโยคที่อยากฝาก ฉันเลือกที่จะไม่เป็นคนธรรมดา ท้องฟ้าไม่ใช่ขีดจำกัด แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เป้าหมายที่คุณอยากทำแต่ยังไม่กล้าเริ่มคืออะไร คุณพร้อมที่จะก้าวออกจากโซนสบายเพื่อมันหรือยังครับ 4. บทเรียนจากหนังสือ The Power of Positive Thinking โดย Norman Vincent Peale นี่คือหนึ่งในหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตผมมากที่สุด และผมอยากจะสรุปเป็นไข่มุกทองให้คุณนะครับ สร้างความสุขจากภายใน ความสุขไม่ได้มาจากสิ่งที่เรามี แต่มาจากสิ่งที่เราเลือกมอง ลองเริ่มจากการชื่นชมสิ่งเล็กๆ รอบตัวเรา รักษาใจจากความวิตกกังวล โฟกัสในสิ่งที่ควบคุมได้ และปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ คาดหวังสิ่งที่ดีที่สุด เพราะความคาดหวังคือพลังที่ส่งผลต่อผลลัพธ์ ปล่อยวางความกังวล ความกังวลไม่ช่วยแก้ปัญหา มีแต่ทำร้ายสุขภาพ ทุกปัญหามีทางออก ไม่ต้องรีบร้อน ใช้ความสงบและสัญชาตญาณ เยียวยาความเจ็บปวดทางใจ อย่าจมอยู่กับมันนานเกินไป กลับไปใช้ชีวิตปกติให้เร็วที่สุด
กรณีศึกษานะครับ มีชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่เสียภรรยาไปอย่างกระทันหัน เขาจมอยู่กับความเศร้าอยู่นาน แต่เมื่อเขากลับมาทำกิจกรรมที่เคยทำร่วมกับภรรยา เช่นการออกกำลังกาย การทำอาหาร เขาพบว่ามันช่วยเยียวยาใจ และทำให้เขามีพลังเดินต่อ นั่นคือสิ่งที่หนังสือเล่มนี้สอน ว่าการเคลื่อนไหว การกลับมาใช้ชีวิต คือยารักษาใจที่ดีที่สุด 5. เทคนิคการแก้ปัญหาและการรับมือกับความเจ็บปวด เมื่อเจอปัญหา อย่ารีบ อย่าโกรธ แต่จงสงบและมีความหวัง ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดบางที ก็มีคำตอบที่เรียบง่ายที่สุด เพียงแต่เราต้องใจเย็นพอที่จะมองเห็นมัน และเมื่อเจอความเจ็บปวดทางใจ อย่าปล่อยให้มันกลืนชีวิตคุณ ใช่ครับ เราต้องร้องไห้บ้าง แต่หลังจากนั้นให้กลับมาลุกขึ้นทำงาน ใช้ชีวิต อยู่กับคนที่รัก เพื่อฟื้นพลังใจ สิ่งที่ผมอยากฝากคุณไว้วันนี้คือ ความสุขคือการตัดสินใจ ไม่ใช่สิ่งที่ใครเอามาให้ ความสำเร็จคือผลลัพธ์ของความเชื่อมั่นและความมุ่งมั่น ปัญหามีไว้ให้แก้ ไม่ใช่ให้กลัว ความเจ็บปวดเป็นครู ไม่ใช่ศัตรู และพลังคิดบวกคือเครื่องมือที่คุณมีอยู่แล้วในตัวเอง คุณไม่ต้องรอให้โลกเปลี่ยน แค่คุณเปลี่ยนมุมมอง โลกก็เปลี่ยนไปแล้วครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องราวนี้มีคุณค่าและอยากให้คนรอบตัวได้รับพลังบวกเหมือนกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อส่งต่อกำลังใจนี้ออกไปนะครับ และถ้าอยากฟังเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ต่อไป กดติดตามช่องจุดประกายความคิด และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ที่เราตั้งใจทำมาเพื่อคุณ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ